ก่อนที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วย <coughs> พี่จะบอกว่าพี่ stream สดทุกวันนะครับที่ Nimo TV นะ ใครก็ติดตามเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ FreeFire มีการอัปเดต มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ นั่นก็คือฟันเฟื่องพี่จ๋อ เอาล่ะนะครับ มีอะไรบ้างหลักๆเลยก็คือชุดพี่จ๋อนะครับ แล้วต่อมาก็จะมีเพชรนะครับ มีเพชรถึง 999 เพชรเลยนะครับ แล้วก็มี ท่าทางนะครับ แล้วก็จะมีไอวอลเท่ๆแบบนี้นี่เอง เอาล่ะนะครับ ในวันนี้เดี๋ยวเราไปสุ่มกันนะครับ ตอนนี้นะครับพี่ก็มีเพชรอยู่ที่ 1,806 เพชรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า พี่จะได้หรือเปล่าป่ะ อันดับแรกเป็น 10 กันเลยดีกว่านะครับ ก่อนเลย โอ้โห เกลืออีกแล้วครับ <laughs> ได้ skin ปืนนะครับ โอ้ skin ปืน ได้แต่ skin ปืนอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไป เอาใหม่ กดต่อครับผม เอาทีละ50แล้วกันนะ ไป โอ้โห ได้ตาล่า ดูเอาอีกรอบยังไง ตาล่าอีกแล้ว เป็น100เพชรนะ หมดไป100เพชรกับตาล่านะครับ 150กับตาล่าครับ โอ้เกลือ ไอ้ดอกมันทำไมวะ มาสุ่ม10รอบอีกที มาทีละ20ยังไงครับ โอ้ตาล่า เอา20อีกไม่ต้องโชว์เลยไปยาว20เพชรตาล่าอีกแล้ว โอ้โห อ่ะ10เพชร อีก20เพชรในตัวตาล่าอีกแล้ว4โอ้โห3ครั้งแล้วนะตาล่า skin ปืนมีแล้วไม่เอา โอ้ตาล่าอีกแล้ว โถ่เอ้ย อันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้บัตร สุ่มไออีโบนะครับมาต่อมาเอาทีละ50ดูดิ รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่โอ้โห เอ้ยเกลือเกลือกระเป๋าได้กระเป๋ามาแล้วเว้ย skin ปืนอีกแล้วอะโถ skin ปืนอีกแล้ว โอ้โหไม่มาเลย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  ไม่มาเลยโอ้ไม่มาอีกแล้ว airdrop จะมาทำไม10ดิ10มา10 เริ่มจะท้อละเริ่มจะท้อละ โอ้ยมีแต่เกลือ ท้อแล้วเนี่ย ตังค์ก็จะหมดแล้วโถ เอาวะมา มา มาเฮ้ยได้เว้ย เฮ้ยชุดได้แล้ววะชุดได้แล้วครับโอ้โหได้สักทีหนึ่ง ตังค์แม่งเกือบหมดเลย 1,800เหลือแค่นี้คือจะเอาไอ้วอลดิได้ป่ะ กะจะเอาไอ้วอลได้ไหมเนี่ยได้ไหม จะได้ไหมจะได้ไหม <laughs> เกลือตามเคย โอเคไปเป็นชุดกันดีกว่านะครับ อันดับแรกเลยไปดูกระเป๋านะครับกระเป๋าอย่างเท่เลยสวมใส่สิครับโอ้จะรออะไรครับโอเคกระเป๋าอื่นไม่น่าสนใจละ ตอนที่ skin ปืนนะครับ skin ปืนที่ได้นะก็คือ skin ปืน FAMAS นะครับ นะครับ skin นี้นะครับเพื่อเพิ่ม damage 1นะครับระยะ2นะครับ แล้วก็ความเร็วในการ reload เนี่ย มันก็ลดลงนะครับ1นะครับต่อมานะครับก็เป็น P90 นะครับ skin นี้นะครับก็เพิ่มระยะนะครับแล้วก็ เพิ่มระยะที่2นะครับแล้วก็ reload ใน1ลบไปเลยนะ1นะครับผม เรามาดูทางด้านปืน AN94 กันนะครับผม damage บวก1นะครับความเร็ว reload เนี่ยลบ1แล้วก็ความแม่นยำเนี่ยเพิ่มไปอีก1นะครับ นี่และนี่ก็เป็นชุดนะครับโอ้อย่างเท่นะครับ <laughs> แบบเงินอย่างฟู่ฟ้าเลยได้ทั้งด้านหลังและด้านหน้านะดูดิ มีลูกระเบิดห้อยคอด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่า
First blood.
First Blood.